อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา สาธุมะยังคันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังส รณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา ธุ เนี่ยตัดไว้เราต้องไปไป ไปเห็นเรา แต่ต้องไปแจ้งใต้พักเขาเช็ดธรรมดาของพระ อ๋อถือ ถือ อ้าวเตรียมถวายข้าวสากแล้วก็ว่านะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ส สลักภัตตานิ
สลักภัตตานิ
สัปริวารานิ
สัปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สลักภัตตานิ
สลักภัตตานิ
สัปริวารานิ
สัปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ตัมหากัง
ตัมหากัง
ทีคารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สลักภัตตาหาร
ภัตตาหาร
จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ให้แก่พระภิกษุสงฆ์
ให้แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุ
จงรับ
จงรับ
ซึ่งสลักภัตตาหาร
สลักภัตตาหาร
ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
รับแล้ว
รับแล้ว
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความ
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขอให้ที่ส่วนกุศลผลบุญ
และขออุทิศส่วนกุศลผลบุญ
ญาติแก่มีญาติผู้มีพระคุณ
ญาติผู้มีพระคุณ
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ซึ่งมีบิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เพื่อนสนิทมิตรสหาย
เพื่อนสนิทมิตรสหาย
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
สุตินัง
สุตินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ปัจจวหัง
กายวหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
ร่วมกันอนุโมทนาทานสละภัตตาหารให้แก่พระภิกษุสงฆ์ด้วยกันทุกคนทุกตนทุกพระองค์เถิดพระเจ้าข้า
สาธุ
ไป อันนี้แก้ได้พักเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนเลยครับ
เดี๋ยวไอ้
ลงก่อน
นั่นฟันฟัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอตานิสลากภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคัน หาตุอัมหากัง เทวมาตาปิตุ อาทินันจยาตกานังทีครตังหิตายะ สุขายะอาสวัคยวหังนิพพานัง ปัจจโยโหตุ
ก็ก็หยาดน้ำรับพรก้อนอยู่ตรงนั้นคือจังไหน
หยาดน้ำรับพรก่อนบ่
หยาดน้ำรับพรบ่ตามที่จริง
เตรียมหยาดน้ำรับพรก่อน
เออหยาดน้ำรับพรหัวถวายพระโขตั้งหากเนี่ย
แม่นบ่
เออเขามาถวายของฝาก
แม่นบ่บ่แม่นถวายว่าก็หยาดน้ำ แก ถวายนั่นนะ หยาดน้ำ ผู้ใดว่าหยาดน้ำก่อน
แกะ
แกะ
แกะก่อนแล้วก็
แกะห่อแกะห่อ
แกไป เอามือไปตั้งครับไป
เฮ้ยมันก็แกะอยู่นี่ล่ะครับ
โอเคเออนั่นนี่เลย
นี่นะ
โอ้ยครับผม เป็นเรื่อง เรื่องผม เออ
แกะถวายแล้วก็ไปไปยาย
เออ ไหนอะไร
อันส่วนที่ถวายก็ถวายอันที่ขยายขยาย
โอ้ เป็นลืมลืมหลงหลงจังไงหรอกถวาย
เออ
โอ้เนี่ย ถวายจังที่ที่เนี่ยคือว่าคล้องเหรอ
บอกแล้วแต่ว่าสากเนี่ยแม่เนาะ คือว่าสากเนี่ย
โอ้ยแม่กันในน้ำนี่แหละภัตตาหารเนี่ยสลากพาดนี่แหละแต่ว่าเขาก็ได้เอ่ยคำว่าเข้าสาก พัตตาอยู่ในน้ำว่าสลากภัตตาหารเอาเพื่อนคำว่าเข้าสาก ข้ามลงเรา เอาไปไหนบ้าง ท่านเขาว่า
สลากภัตตาหารมันก็คือข้าวสากแม่ออกฟังบ่เข้าใจว่าคือบ่เอ่ยคำว่าข้าวสาก
ข้าวสากสาก แล้วว่าข้าวสากลาว
เออ มันอยู่ในคำถวายคือสลากภัต สลากภัตตาหาร ก็ใช้แทนคำว่าข้าวสาก ผู้นำทางว่าคือบ่เอ่ยว่าข้าวสากกันนะโอ้ ข้าหลังพุ่นละ
<laughs>
ก็ตามที่จริงอ่ะ ถ้าผมมาทันน่ะมันเห็นกันเอง คือจุดเทียนผู้ อาราธนาธรรมแสดงเกี่ยวกับบุญข้าวสาก เออ พอแสดงธรรมจบถวายทานต่อไปต่อไปเลยบ่บ่ได้โง่มารับศีล เออนะคือเริ่มต้นเนี่ยจุดเทียนผู้ฝ่ายพระรับศีล
บอกเมื่อกี้นี่ก็เลยบอกว่าบ่ต้องรับศีลก็ได้เทศเลย ทีนี้ก็มาบอกกันรับศีลใหม่เนาะ
จักเดี๋ยวเริ่มต้นน่ะวันแสดงธรรมน่ะหันมาเพราะได้รับศีลเออท่านได้รับศีลเราก็เลยเลยล่ะ
แม่น ก็เลยบอกว่าบ่ต้องรับศีลดอกเทศซื่อๆว่าแต่บ่มีพิธีกรรมหยัง
เออ อ๋ออันนี้มันก็เป็นพิธีกรรมบ่งบอกว่าบุญก็สร้าง มันรับที่นาก็ไม่ ผมออกมาบ่ทัน
พุทธะเออธรรมดา
เออออกมาบ่ทัน มันก็ติดถวายต่อเป็นการต่อเนื่องเลยเพราะว่าเขาได้รับศีลแล้ว
อันนี้กล่าวคำถวายอีกเลย
เออคือรับศีลแสดงธรรมเนี่ยมาเอาคำถวาย
เนี่ยนี่พาเขายังไม่จัดเลยเนาะปกติต้องจัดพาเขาก่อน
เอออันเนี้ย เออดียังขอคนมาต้องถวายก่อนไปแสดง
นี่หัว
อันนี้เนี่ย โอ้
อ๋อ
ตั้งไว้
ออกจากกัน
ตั้งไว้ใส่ให้มันติดติดกันนั่นละ เออ ให้มันติดติดกันเนาะ เออติดติดกันละ
หลายโพด
มันหลายหลวงพ่อหลวงพี่กินเยอะๆนะมันเนี่ย
โอ้
เอา บ่ได้กล่าวคำถวาย
ยกเลย
ไปเขียนเลย
ไปเขียนแล้วเตรียมหยาดน้ำรับพร